แล้วอยากรู้ไหมคนเป็นมะเร็งดูตรงไหน
อยากเอาดูได้ด้วยเหรออาจารย์
<laughs>
ดูยังไงคะ
มะเร็งจะจะเลือกเป็นเฉพาะคนที่ผิวแห้งท้องผูก
ผิวแห้งท้องผูกจำไว้เลยนะ
ครับ หรือ
สาวๆคนไหนที่ไม่ค่อยถ่ายเป็นชีแบบประจำวันที่ดีเนี่ย
ครับ แล้วผิวแห้ง
ผิวแห้งเนี่ย
ผิวแห้งคือไม่มีน้ำมันนะไม่เกี่ยวกับเหงื่อนะเหงื่อออกไม่เกี่ยว
เหรอ อืมอืม
ต้องมีน้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยทำหน้าที่ในการจับอนุมูลอิสระหรือจับสารพิษออกมาทางผิว
ค่ะ
นะครับสังเกตหมูป่าเนี่ยเวลาเขาจะเอาน้ำมันออกจากตัวเนี่ยเขาจะไปกินสารพิษ
อืม เออ ค่ะ
ไปกินเห็ดชนิดหนึ่งเรียกว่าเห็ดสุการะมัทวะ
เออ อืม
นี่คือเห็ดพิษ
ค่ะ
คนกินไม่ได้ตายแต่หมูป่าเขาจะกิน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 พอกินปุ๊บเนี่ยน้ำมันตามตัวหมูเนี่ยมันจะวิ่งมาดูดสารพิษ
อืม ค่ะ อ่า
มาจับสารพิษแล้วก็ดันออกทางผิวมันก็จะยืนให้น้ำมันย้อย
อ๋อเหรอ
นั่นคือการดีท็อกซ์สารพิษออก
ค่ะ
แล้วก็ลดน้ำหนักในตัว
อันนั้นก็คือเป็นชีวิต
เอาไขมันออกมามันไม่อยากอ้วนไงมันเอาไขมันออกมาคือกินสารพิษเข้าไป
อืม แต่คนทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
ตับของคนยังไม่ดีเท่าตับหมู
อ่าก็ต้องแยกกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็ต้องผิวมันสัตว์ทุกชนิดในโลกนี้ต้องผิวมัน
ค่ะ อืม
ถ้าผิวแห้งอันตรายแล้วครับสารพิษอยู่ข้างในออกไม่ได้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นอาหารให้กับมะเร็ง เพราะใครที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแข็งเนี่ยส้นเท้าแข็งเพราะน้ำมันไปเลี้ยงไม่ได้
อืม นะคะ อ่า
ส้นเท้าแข็งส้นเท้าแตกคนนั้นถึงมีสิทธิ์เป็นมะเร็ง
อืม โอ้โหอย่างนี้ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะดูสิว่าผิวแห้งหรือเปล่าแล้วท้องผูกบวกเพิ่มเข้าไปอีกไหมยังไม่พอส้นเท้าที่มันแข็งๆเนี่ย
ครับ
อันตรายแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้
ให้ท่อเลือดเหนียวให้
ท่อเลือดเหนียวมากขึ้น
เชื้อโรคเนี่ยชัยชอนไม่ได้
อืม
มันคอยชัยชอนให้ท่อเลือดมีการอักเสบ
คือ
พอมีการอักเสบมันถึงก่อตัวเป็นมะเร็ง
ค่ะ หมายถึงเขาเหนียวแล้วเขาแข็งแรงด้วย
อ่า ครับต้องให้เหนียวตลอดเวลาเพราะว่าคนที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ
ท่อเลือดเขาแตกเมื่อไหร่หรือท่อเลือดเขามีการอักเสบเมื่อไหร่ตรงนั้นก่อตัวเป็นมะเร็ง
อืม นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ว่าเรื่องผิวเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องโรคต่างๆของเราได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่ง BioAstin ของเราส่งผลต่อเรื่องผิวยังไงอาจารย์
คือผิวมันโดนปกป้องอ่ะ
อืม
ส่วนไหนที่โดนแสงอาทิตย์เราสังเกตส่วนนั้นจะเหี่ยวย่น
ใช่ใช่เพราะเขาจะเอาแบบ
ทำไมหน้า ทำไมคนบ้านนอกหน้าเหี่ยวย่นแต่ตัวทำไมไม่ย่น
เออ
เพราะมีเสื้อคลุมอยู่
อ๋อคือตรงไหนที่โดนแดดเนี่ย
เหี่ยวย่นหมด
คือที่เขาบอกว่าเขาจะเอาความชุ่มชื้นเอาน้ำออกจากผิวใช่ไหม
ครับ ล้างมือโดนแดด
อืม ค่ะ
ไม่ใส่ถุงมือเวลาขับรถไถเวลาทำนาล้างมือก็เหี่ยวย่น
เออดำนะ ดำและเหี่ยวอืมค่ะ
เหี่ยวย่น แสงแดดเลยสิบโมงไปแล้วเนี่ยไม่ดีนะจะทำให้ท่อเลือดแข็งเปราะ
อืม ค่ะ อืม
พอท่อเลือดแข็งเปราะเลือดก็ไหลช้าก็เลยทำให้เหี่ยวย่น
อ่าค่ะ
เพราะสาหร่ายแดงเนี่ยถ้าทานไปสักสองกระปุกไปแล้วเนี่ย
อืม
คุณตากแดดไปเลยอย่างเคดดี้อย่างคนที่เป็นทำงานกลางแดดนะ
อืม อ่ะ ต้องอยู่สนามกอล์ฟต้องอยู่แบบหรือเอาง่ายๆเลยอ่ะคุณแม่ค้าทั้งหลายอ่ะ
อ่า อ่าอย่างเงี้ยนะ ครับ
ตลาดนัดเดี๋ยวนี้ต้องตั้งบ่ายสอง
ครับ
ขายเย็นก็ตามแต่ตั้งบ่ายสองเนี่ยแดดกำลังมาเลยนะอาจารย์
ใช่ ครับ
อ๋อ
ปกป้องผิวเหนือกว่าวิตามินอีห้าร้อยห้าสิบเท่า
โหเยอะอ่ะ
ทำให้ท่อเลือดเหนียวเหนือกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า
หลักพันเท่านั้น
เหนือกว่าสารต่างๆเยอะแยะในโปรชัวเรามี
นะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเบอร์ข้างล่างได้เลยเพราะว่าทีมงานของเรา call center นะคะพร้อมให้คำปรึกษาให้กับคุณผู้ชมเผื่อใครที่มีข้อสงสัยอาจจะป่วยเป็นโรคต่างๆอยู่ทานได้ไหม